สวัสดีครับสวัสดี FC เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้พามาดู MU 4902 ครับ ใหม่แกะกล่องเลยครับ ออกมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยครับ นี่ครับตระกูล MU ครับผม นานๆทีได้เจอครับ คันนี้เพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันนะครับ เครื่องยนต์น่าจะเท่ากันกับ L5018 นะครับ แต่ว่า พวกล้อพวกอะไรนี่ใหญ่กันครับผานหน้าผานหลังนี่ เอ้า ผาน B7 ผานนะครับ โอ้ เอามาฝากเพื่อนๆ FC ได้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ รถนี้นี่เป็นรถ ผลิตมา ตีตลาด ในเมืองไทยครับไม่นานที่ผ่านมานะครับ ไม่กี่ปีนะครับตระกูล MU นี่ ได้รับการตอบรับจากพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างดีครับ นำไปใช้ในเรือกสวนไร่นาของตนเองครับผม ก่อนอีกครั้งครับ โอ้ระยะการไถ โอ้โหไถได้ สวยมากครับ การไถนี่7 ผาน 7 ผานนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ซอน <laughs>
มือด้วย
โอ้
จังลงมือด้วย
แรงไหมนี่
แรงไหมก็ลองดูเอา
<laughs>
เกียร์เหมือนกันเดินหน้าถอยหลัง
โอ้ MU 4902 ครับ กัน
MU
ตระกูล MU เนาะแต่เครื่องเท่ากันไหม
49แรงเอง
ฮะ
เนี่ยตัวนี้49
เครื่อง 49เหรอ
49แต่ตัวมันใหญ่
แต่ตัวใหญ่เนาะ
คุณเอ็ม
ตระกูล M นี่ใหญ่ครับ
เนี่ยเพราะตัวพวงเป็นร้อยแล้ว
ฮะ
มันใส่ตัวพวงมาเป็นร้อยโล
โอ้ใส่ตัวถ่วงมาด้วย
พวงหน้าเนี่ย
โอ้โหแสดงว่าข้างหลังหนักเนาะ
ก็ รู้มัน ห่วงเพื่ออะไร
อืม โอ้
มีก้อนหนึ่งน่าจะ5 โล
โหนี่ครับ ตัวนี้ ออกมาได้กี่เดือนแล้วนี่
ผู้ใหญ่เขา
ของผู้ใหญ่ครับ
โน่นคนโอเคเขากัน
ของผู้ใหญ่บ้านระโยง
มาได้ 100 กว่าชั่วโมงเอง
ออก60มาไม่กี่วันนะออกตัวนี้ตามมา
ในงานก็ ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงนี่ ได้กี่ชั่วโมงนะ100 กว่าชั่วโมงครับ ชั่วโมงการทำงาน113 ชั่วโมงครับ โอ้โห ดู ขึ้นง่ายครับ นี่
เอาลองดูไหมไปเลยตัวเดียวกัน
โอ้เคยใช้แต่ L50 ครับ นี่ MU อ้าวคนใช้เป็นยังไงบ้างระหว่าง
ก็
มาดูอีกครั้งครับ
ได้วางนะ
โอ้นี่ครับ
เดี๋ยวบันได
4902ครับ อันนี้ใช้ผานของ60ไหมเนี่ย
ของมันก็นี่แหละหาเจ็ดเหมือนกันเลย
ผ่านมาก็7แต่ว่าไม่ได้สั่งมา
ประหยัดไปสัก ไม่ประหยัดประหยัด 80,000
โอ้แต่นี่คือเดิมทีนี่เจ้าของรถนี่ออก60แรงครับ ทีนี้ว่า ออกคันนี้ตามมาทีหลัง โอ้โห60แรงใช้ผานตัวนี้ผาน7ผาน7เดียวกันก็ไม่ต้องใช้อะไรมากเนาะ
ถ้าออกทีเดียวมาสองคัน ไถนามันต้องตีดินไงมันก็เลยมัน
เนาะ
แต่ 60 บาทตีดินอ่ะ
อ๋อ
สบาย
เลอ มันกว้างเนาะ
มันไม่มันแรงมันไม่ลดแต่เป็นมันแปลกตรงที่ว่าตัวนี้มันการทำอ่ะ เหยียบคลัตช์ไอตัวตีดินไม่หยุด
ตัว PTO ไม่หยุดวะ
ไม่หยุดไม่หยุดวิ่งตลอดเลย
เอาแล้วทำไงทีนี้
ต้องสะกิดมันจะทำตัวสะกิดไว้
อ๋อต้องล็อกไว้ต้อง
สะกิดเลยต้องสะกิดให้ทันนะไม่ทันดับ
อ๋อ
ยกหางไม่ทันนะต้องสะกิด ถ้าไม่สะกิดดับ
คือไอ้ตัวนี้ ระบบไอ้ PTO นี่ ไม่มีหยุด อาจจะมีวิธีของเขาเนาะ
ถ้าทำมา ไม่รู้ว่า
โอ้โห นี่ครับ ตัวนี้มีระบบ safety ด้วยครับ เวลายกผานอ้าวลุงยกผานให้ดูหน่อย ยกผานมันจะมี safety เด้งครับเนี่ย นี่ครับ โอ้นี่ครับ ป้องกัน การกระแทกที่แรงๆครับนี่ตัวนี้ มีสปริง จับด้วยครับเวลาเพราะว่าน้ำหนักผานหนัก
ช่วยซับแรงกับ
ช่วยซับแรงกระแทก โอ้โหนี่ครับ ดีเว้ยตัวนี้ ใหญ่กว่า L50 เยอะเลยครับอ้าวพี่ทำงานเลย <laughs> เอา จะได้ลุยงานต่อ ไปแล้วครับ ผาน 7ครับ โอ้ ขี้เมา ขี้เมาใน โอ้ เอา ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ครับ MU 4902 ครับผม คร่าวๆ คร่าวๆ ครับ เอามาให้ดูกันครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านครับ L5018 ครับผม ขอบคุณมากครับ